สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2ใน EP ที่ 38 นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วเนาะก็ไปจบตรงที่ว่าเหมือนอาจารย์โจก็ได้คิดแผนการอะไรขึ้นมาบางอย่างเนาะโดยที่มีแบบว่าสีสันสือเนี่ยเป็นแบบเป็นตัวหลักเลยเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในเวอร์ชันตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน
อืม เป็นตัวหลักอืม
EP ที่ 38 นะครับ
ตอนที่ 38 โรงแรมซิงหวง
สายสืบสืบมาแล้ว ทางฝั่งสื่อไหลเคอร์มีแค่เฟยเฟยสวิซานสือและเจียงหนานหนาน ที่จะเลื่อนขึ้นเป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในปีนี้
กลุ่มสื่อไหลเคอร์สวีซานสือ
ส่วนเจ้าเด็กน้อยที่ชื่อว่าฮั่วหวีเฮาไม่มีชื่ออยู่
อืม
ไม่มีข้อมูล
เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะเป็นจักรพรรดิหกวงแหวนจริงๆ เป็นไปไม่ได้แน่ วันนี้เขาใช้ท่าเดียวล้มพายุหมุนเกล็ดน้ำแข็ง ข้าเองก็สงสัยพลังของเขาเช่นกัน พอคิดดูดีๆ ต่อให้เป็นจักรพรรดิจริงก็คุมทักษะของฝั่งตรงข้ามไม่ได้
อืม
จึงเป็นไปได้อย่างเดียววิญญาณยุทธของฮั่วหวีเฮาต้องเป็นธาตุน้ำแข็งและระดับสูงกว่าด้วย
อืม
อืม
คิดได้ถูกต้องแต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ครั้งแรกที่โรงเรียนเชียนหลิงสู้ด้วยหอกพันโจมตี ฮั่วอุยเฮายิงลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าใส่เซินเช่อ ลำแสงนั้นทำให้การโจมตีของเซินเช่อช้าไปชั่วขณะ
อืม
เป็นไปได้ว่าเป็นการโจมตีของสายพลังจิต
เยอะเกิน
นี่ท่านจะบอกว่า
วิญญาณยุทธคู่ ฮั่วอุยเฮาอายุอย่างน้อย อย่างมากก็ฝึกได้แค่4วงแหวน ด้วยพรสวรรค์เรื่องวิญญาณยุทธคู่ ถือว่าโดดเด่นมาก
อืม
เสียดายที่ยังเด็กอยู่ ยังไงพลังก็ยังเทียบไม่ได้กับเซี่ยวหงเฉินหรอก
ผู้อาวุโสมาความหมายของท่านคือหากเราอายุเท่ากัน
จ้า
ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เขาเลย
คิดว่าไงล่ะ
ต่อให้เขามีวิญญาณยุทธคู่ แต่ข้าเป็นทั้งวิญญาจารย์และวิศวกร
อ่า
ถึงแม้เราจะอายุเท่ากัน พลังของเขา ฝึกยังไงก็ไม่อยู่ในระดับเดียวกับข้าหรอก
เอาแล้วแกฝึกได้คนเดียวเหรอ
ดีมาก เราต้องการคนที่มั่นใจตนเอง
เออ
การแข่งขันคราวก่อน
ถึงแม้มันจะไม่ใช่ความจริงก็ตาม
ไต้เย่าเหิงบุตรชายของนายกพยัคฆ์ขาวลงแข่งในฐานะตัวสำรองแต่ครั้งนี้ไม่เห็นหน้าเขาเลย เพราะงั้นข้าจึงเชื่อว่าการแข่งครั้งนี้ที่สื่อไหลเคอร์ส่งตัวสำรองลงแข่งต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทราถูกสื่อไหลเคอร์กดทับไว้ถึง 3,000 ปี ในครั้งนี้
3,000ปีเลยเหรอวะ
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
อืม
สุริยันต้องชนะ
ยังต้องชนะ
หากสื่อไลเคอร์ส่งแค่ตัวสำรองจริงๆได้เกรงว่ารอบต่อไปก็คงผ่านด่านโรงเรียนเจิ้งเทียนไม่ได้นะ
อย่างนี้นี่เอง อาจารย์โจ นี่ท่านจะบอกว่าการแข่งขันนัดต่อไปให้ข้าใช้สวนหมิงสับเปลี่ยนตำแหน่งกับเย่อูชิงหัวหน้ากลุ่มของเจิ้งเทียน จากนั้นคนที่เหลือล้อมตีเย่อูฉิงให้หมดทางสู้ แต่ว่าเวลานั้น ข้าก็ต้องตกอยู่ในวงล้อมของเจิ้งเทียนเหมือนกันนะ
ใช่
เราจะใช้สายป้องกันที่แข็งที่สุดเปลี่ยนมาเป็นเป้าล่อ คนที่แข็งที่สุดไม่ให้รวมกำลัง เจ้าแค่อดทนจนกว่าเย่อูฉิงจะแพ้ สื่อไลเคอร์ก็จะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนคน
ด้วยพลังป้องกันของรุ่นพี่สุยจะรับการโจมตีของพวกเขาก็คงพอได้อยู่ แต่ก่อนจะได้ใช้กลยุทธ์นี้ต้องจับสู้แบบกลุ่มให้ได้
ถูกต้อง หากจับได้แบบตัวต่อตัวหรือว่า2-2-3 แบบนั้นแย่แน่ หากการแข่งรอบนี้เราเอาชนะกลุ่มเจิ้งเทียนได้ตัวจริงของเราก็ทยอยกลับมาแล้ว
ฟื้นฟู
โรงเรียนที่จะแข่งวันนี้คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนเจิ้งเทียน
เหมือนไม่ได้พักเลยอะ
สองฝ่ายเชิญจับ
แข่งตลอด
ทุกทีมน่าจะแข่งกันหมดแหละแต่ว่าเหมือนเขาโฟกัสเราเห็นแค่สื่อ
การจับฉลากของศิษย์พี่ใหญ่จะชี้ว่าจะได้ใช้กลยุทธ์ของอาจารย์โจหรือเปล่า
คนไหนคือเย่อูฉิง หล่อจัง หัวหน้ากลุ่มเจิ้งเทียนนี่หน้าตาก็สู้หวังตงไม่ได้สักนิด
ไปไกลเลย
เย่อูฉิงวิญญาณยุทธใบไม้สีทองวิญญาจารย์สายโจมตีระดับ58การแข่งครั้งก่อนก็ลงสนามในฐานะตัวจริงแล้ว ขอให้ทั้งสองฝ่ายกดปุ่มจับสลากพร้อมกัน
เอาเหรอใช้คิวเครื่องชั่งน้ำหนัก
ทั้งสองปวดยืนบนแท่นนี้ค่ะ
อ๋อเลือก
อยากได้แบบ
ต้องลุ้น
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนเจิ้งเทียนสู้แบบ2-2-3 2-3 ผลการจับสลากทำให้แผนที่เราวางเอาไว้พลิกล็อก ข้อได้เปรียบของเจิ้งเทียนคือมีราชาวิญญาณ3คนพวกเขาจะต้องส่งราชาวิญญาณลงสนามทั้ง3รอบแน่ และใช้กลยุทธ์ต่างๆโจมตีทั้ง3รอบเพื่อกดดันสื่อไหลเคอร์แน่นอนจับไม่ได้แบบกลุ่มเราจะแพ้ใช่ไหมคะเอาละเด็กๆข้ารู้มันโหดร้ายกับเจ้าเกินไป แต่ในฐานะอาจารย์ข้าไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ
ข้านึกอยู่แล้วด้วยนิสัยของอาจารย์โจจะถอดใจได้ยังไง
ถูกต้อง ถ้าเป็นเต่าหดหัวก็ไม่ควรเป็นนักเรียนของสื่อไหลเคอร์ อาจารย์โจ เราจะสู้เต็มที่
เราจะสู้เต็มที่ค่ะดีถือเป็นแบบอย่างที่ดี จงฟังให้ดีรอบแรกสีซานสือเจียงหนานหนานพวกเจ้าลงแข่ง
จัดให้
อาจารย์โจ ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่ารุ่นพี่สวีกับพี่ใหญ่ต้องร่วมมือกันถึงจะระเบิดพลังที่แข็งแกร่งได้
ถ้าสู้กับราชาวิญญาณคนเดียวเราใช้กลยุทธ์นั้นก็ได้ แต่เขามีราชาวิญญาณสองคนเราจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน นอกจากหัวหน้ากลุ่มเย่อูฉิงหวี่เมิ่งตี วิญญาจารย์สายโจมตีระดับ 53 ถังเสี่ยวเล่ย วิญญาจารย์สายโจมตีด้วยอาวุธระดับ 52 สู้แบบ 2-2-3 สองคนนี้ไม่ลงสนามด้วยกันแน่ ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็จะเสียแค่คนเดียว
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียน
เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายลงแข่งสนามแรก หากข้าเป็นหัวหน้าของเจิ้งเทียน ต้องส่งหวี่เมิ่งตีผู้มีพลังเป็นอันดับสองลงแข่งสนามแรก ได้แสดงพลังข่มขวัญ และยังเก็บไพ่เอาไว้ได้
ว้าวอาจารย์โจท่านวิเคราะห์ถูกแผน โรงเรียนเจิ้งเทียนหวี่เมิ่งตี
หยางอี้ฝาง โรงเรียนสื่อไหลเคอร์สุยซันสือ ส่วนคนนี้เจียงหนานหนาน
หยางอี้ฝานคนนั้นเป็นสายโจมตีว่องไว ตอนแข่งขันจะคอยช่วยหวี่เมิ่งตีโจมตี
อาจารย์โจ ท่านมั่นใจว่าพวกนั้นจะให้หวี่เมิ่งตีเป็นตัวโจมตีเหรอ
มั่นใจเพราะนางมีวิญญาณยุทธที่ดีที่สุดในโลก
ในโลก
เริ่มการ แข่งขัน
คนนี้ว่าเราต้องดาบสั้นแน่นอน ชุดมันส่งมาก
5 วง โอ้มีหน้ากากด้วย
ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์หรือเปล่าวะ
ทูตสวรรค์เหรอ
นั่นไง
วิญญาณยุทธนางทูตสวรรค์ปีก
โอเค
เป็นวิญญาณยุทธสัตว์ระดับสุดยอดพลังก่อกำเนิดระดับ 20 มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด ในการต่อสู้สนั่นฟ้าสะเทือนดินเมื่อ10,000 ปีก่อน เทพสมุทรถังซานเผชิญหน้ากับหนึ่งในมหาเทพฟ้าดินนั่นก็คือทูตสวรรค์เฉินเว่นเสียง
ก็ว่าแล้วชุดเขาแอบคล้ายกันเนาะ
สีด้วยเนาะ
สีสวย มีดาบด้วย
เฮ้ย
เอ้ยเกือบ
ดาบคู่ศักดิ์สิทธิ์
ดาบคู่ศักดิ์สิทธิ์
กางเขนศักดิ์สิทธิ์พิฆาต
สายแห่งดาบ
โอ้โห ดาบขยาย
สับเปลี่ยน
ฟิว
ปึ๊บแล้วว่าต้องใช้ไม้นี้
นี้
ใช้กับอี้ฝานไม่ได้ผลความรวดเร็วของเขาราชาวิญญาณเช่นข้าก็สู้ไม่ได้
ระวัง
พวกเขาจ้องเล่นงานพี่หนานหนาน
เขาเร็วจนน่ากลัวมาก
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย บาดเจ็บแล้ว
คู่ของเจ้าก็คือข้า
โอ้
นี่ก็ห่วงนาน
เอา
เจ็บ จนได้
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ
โกรธละโกรธเราโอ้ ฟันยับ
ไปให้พ้นไปให้พ้น
ไล่ไป โอ้โห
โกรธ
สายเลือดถูกปลุกนั่นเหรอ
อาจารย์โจ ท่านรู้เหรอ
เต่าเสวียนหมิงทั่วไปคุณลักษณะเทียบราชามังกรสายฟ้าไม่ได้แต่เขาได้ฉายาดาราผู้ฝ่ายนอกกับเจ้าวิญญาณยุทธย่อมไม่ธรรมดา ข้าเคยอ่านตำราโบราณ วิญญาณยุทธเต่าเสวียนหมิงจะถูกปลุกขึ้นได้ด้วยพิธีกรรมบางอย่าง
ในหมู่เรา7 คนวิญญาณยุทธที่พอจะเทียบกับวิญญาณยุทธของศิษย์น้องเล็กได้ ก็คงเป็นซานสือแล้ว
อุ้ยอุ้ยโกรธวะ
เขาถูกปิดผนึกไว้ หากไม่มีแรงกระตุ้นมากพอก็ไม่อาจเปิดผนึกเมื่อกี้อยากช่วยหลานหนานจึงปลดผนึกได้ชั่วคราวศิษย์พี่ใหญ่ วิญญาณยุทธของลูกพี่สุยคืออะไรกันแน่
อุ้ยคุ้มคลั่งเลยอ่ะ โอ้โหอุ้ยบีบ โอ้โห
โหจบ
โอ้โห
โกรธ อย่ามาทำ
อย่ามาทำนะ โอ้ย
แตก
พี่ เขาก็ใช่
ถูกต้อง เทียบกับสายเลือดสัตว์เทพของข้าได้
ใส่เลือดสัตว์เทพ
เสียนอู
สัตว์เทพเสียนอูอ๋อเสียนอู
ทำไมรุ่นพี่สุยถึงปลดผนึกเพื่อจะช่วยพี่หลานๆได้ล่ะครับ
เป็นโชคชะตาที่เลวร้าย ดูเหมือนพิธีปลูกสายเลือดเสวียนอู่ของซานสือจะเกี่ยวกับนั้น พลังที่ระเบิดออกมาของเต่าเสวียนหมิงนี่แข็งแกร่งนะ แต่หวีเมิ่งตีเป็นราชาที่มีวิญญาณทูตสวรรค์ถึงจะสู้2 ต่อ 1ก็ยังชนะ
ต้องมีอะไรบางอย่างดิวะ
พรแห่งทูตสวรรค์
โอ้โห มาละ
มาละ
โอ้ย
เล่นใหญ่
พลังของหวีเมิ่งตีเพิ่มขึ้น1 เท่า
จะไหวหรือเปล่า
จะเล่นใหญ่เกิน
ไปสิบอกแล้วไงว่า ข้าจะปกป้องเจ้า
ทูตสวรรค์
โอ้ยโอ้ย
มันจะโจมตีรุนแรงแล้ว
เอาดิ ซันสือเอาหน่อย
นานๆขอโทษนะแผนนี้ข้าต้านได้แค่3
จัดมา
ต้านได้แค่
3 วิ
จัดมา
มันน่าจะมี ไม้เด็ด
ช่วยกัน
โลดเสวียนหมิง
3 วิว่ะ
พลังแห่งเสวียนหมิง
โอ้
วงแหวน
ใหญ่มาก
อานุภาพโจมตีของซานสือบรรลุถึงระดับทักษะหมื่นปีเลย
โอ้โห
อ๋อเมื่อกี้บรรลุ
บรรลุแล้ว โอ้โห
ผนึกเทพสังหาร
มาถึงเทพสังหารนะ
ตอนนี้ล่ะอาจารย์
3 เร็วไป
การสวนไร้พ่าย
อุ้ยไปเลยอ่ะ
ส่วนไหลพ่ายจ้า
วิ่งไป
ตามไว้ อุ้ย ไปไปไป
ไป
เป็นไปได้ยังไง
การส่วนไร้พ่ายใน3 วิขอให้นานๆเข้าไปชิดใช้ทักษะ
เอ้ยทีบ
กลางหลัง
โอ้ย
ตกเวทีโอเค
ไม่รู้จักกายส่วนไหลพ่าย
อันนี้รีรันเหมือนรุ่นก่อนนะ โอ้ย แต่เดือดจริง
สู้แบบ2-2-3สนามแรกผู้ชนะคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
โอ้ตายแล้วนี่แค่สนามแรกอีกแล้วเนี่ย
มาเจอราชวิญญาณไง
เหลืออีก2 คนนั่นน่ะที่ยังโหดๆ
ซานสือมาจากสำนักซ่อนเร้นมีสายเลือดสามเทพน่าเสียดายที่เขาถูกปลุกขึ้นผิดวิธี เพราะอารมณ์โมโหทำให้ปลดผนึกได้ชั่วคราว จึงอยู่แค่ชั่วคราวแต่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานการแข่งขันสนามต่อไปคงลงสู้ไม่ได้
ไม่ได้
นานๆพาซานสือกลับไปพักผ่อน
ค่ะ รุ่นพี่สุยเหมือนจะเจ็บหนักมากเลย
เจ็บหนักเลยนะทั้งคู่เลยโอ้ได้อยู่
สนามแรกเราชนะแล้วแถมทำราชาอันดับ2ตกรอบด้วย มีสิทธิ์เริ่มการแข่งก่อนใช่โถเซียวเซียวสนามนี้ให้พวกเจ้า
เฮ้ย อยากดูอ่ะ
เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายลงแข่งสนามที่2
โรงเรียนเจิ้งเทียนถังเสี่ยวเล่อหมาป่าโลหิต
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เธอใช่โถ
เซียวเซียว
พวกเขาเก็บคนแกร่งสุดไว้สนามสุดท้าย
เริ่มการแข่งขัน
อันนี้มันต้องชนะ2 ใน 3ป่ะหรือว่าไงวะ ถ้า2 ใน 3ฝั่งนั้นก็ต้องชนะเลยอันเนี้ย
ใช่ถ้าจะเอาอย่างนั้นนะ
ใช่ไหม
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
งั้นถ้าเดาก็รอบนี้สื่อไหลเคอร์ก็น่าจะแพ้
สื่อไหลเคอร์แพ้
ถ้าให้เดานะ เนี่ยมีคนนั้นที่ถือธนูอยู่เก่ง แต่ก็ไม่แน่ว่ะ
รอดูก่อน
ความประมาทอาจจะนำมาซึ่งความแพ้ก็ได้
เจ้าเด็กเซียวเซียว รอบที่แล้วยังเป็นจักรพรรดิหกวงแหวน เกรงว่าหกวงแหวนแสนปีของเว่อหวีห้าวก็คงเช่นกัน
ไปเรียกโต้หลัวเฉิงผู้พิทักษ์มา
พะยะค่ะ
ระดับวงแหวนของสมาชิกที่เจิ้งเทียนส่งมาสูงกว่าสมาชิกของสื่อไหลเคอร์อย่างมากสื่อไหลเคอร์มั่นใจได้ยังไง
มั่นใจได้ยังไง
ก็ฉันมั่นใจ
เดี๋ยวก็รู้
วิศวกร
โอ้โห เฮ้ยมาอลังจังอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
มันคืออะไรตอนเนี้ย
ปืนเหรอ
เหมือนจะเป็นปืน โอ้
คุณพี่
โอเค
สาขาอาวุธวิญญาณของสื่อไหลเคอร์ไม่คิดว่าจะพัฒนาอาวุธโจมตีที่ทรงพลังขนาดนี้ออกมาได้
โอ้ย มาดิมาดิ โอ้โห สิพี่
โอ้โห
ก็เล่นของใหญ่ไว้ก่อน
ปืนแบบอลังมาก
ตอนแรกก็ดูว่ามันจะเป็นอะไรไปได้วะตอนแรกเป็นแค่กระเป๋าเนาะแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหกลายเป็นปืนแบบปืนใหญ่ไม่รู้ว่า100 นัดหรือ1,000 นัดอันนี้นะน่าจะแบบว่าแต่เหมือนจะยิงแบบว่าอันใหญ่ครั้งเดียวเนาะอะไร
หรือไม่ก็ชาร์จปุ้ม
ปุ้มเลยอะไรอย่างงี้ทุกคนก็ตะลึงกันเลยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงออกได้สองหน้าว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะเพราะว่าตัวท็อปของอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมลง
ยังไม่ยอมลง
เขารอรอบสุดท้าย
ก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบยังไงเนาะแต่ว่ารอบแรกนี่โหโคตรมัน
มันมาก
ต้องบอกว่ามันดูเดือดเนาะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เหมือนเป็นแบบเป็นยานยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะก็คือทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์เนาะ
แล้วเหมือนเราได้เห็นชินเสียกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
รีรัน
ในตัวของเด็กคนนี้
อันนี้เป็นลูกหลาน
จริงขนาดแค่สู้นะตอนที่แบบว่าเบิกออกมาเนาะทูตสวรรค์อะ
สวยมาก
อลังมาก
ใหญ่มาก
ก็คือแกเล่นใหญ่อะ
แกเล่นใหญ่มากจริงๆนะแต่ว่าก็ฝั่งของสีซันสื่อเนาะก็ด้วยแบบว่าถูกบีบต้องแบบว่าอยากปกป้องนานๆแหละก็เลยเป็นการปลุกกระตุ้นเนาะสัตว์วิญญาณสัตว์เขาเรียกว่าสัตว์
เทพอะไร
สัตว์เทพเป็นตำนานใช่ไหมเสวียน
เต่าเสวียนหมิง
สัตว์
เสียนอู่
มันเหมือนเป็นมีเสียนหมิงกับเสียนอู่สองตัวปะใช่ปะที่มาอะไรอย่างเงี้ยปลุกขึ้นมาแต่แบบว่าปลุกมาด้วยความแบบว่าผิดวิธีก็เลยมาได้แค่แป๊บเดียว
ด้วยความโกรธ
ด้วยความโกรธอะไรอย่างงี้แต่ก็เพียงพอนะที่จะจับมือกันกับนานๆเนาะนานๆก็ใช้การสวรรค์ไร้พ่าย
เพราะว่าต้านให้แค่3 วิ
ก็เพียงพอแล้วนะแล้วก็ฝ่าไปด้านหลังถีบไปถึงทีตกเวทีไปเลย
ก็เลย
แพ้ไปเนาะอะไรอย่างงี้ก็มันมากจริงเนาะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อว่าใน EP หน้าอาจจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2ใน EP ที่38นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ